ทาดานี่ฮะคุณผู้ชมเต็มโต๊ะ ไม่ต้องแปลกใจครับนี่คือเมนู standard ของอโลฮาโฮมสเตย์ครับ ลองคิดดูครับเมนูมีอะไรบ้าง ปลากระพงทอดน้ำปลา นะครับ ปลาเห็ดหรือว่าทอดมันปลากายนะครับกุ้งแช่น้ำปลา หอยนางรมนะครับเครื่องเคียงเพียบ ไม่พอใครชอบ สั่งเพิ่มได้อีก ไม่คิดตังค์เพิ่มด้วย นะครับ ดูนี่ต้มยำปลากระพงโอ้โห พริกลูกโดดเพียบนะฮะรสชาติผมแค่ได้กลิ่นเนี่ยกลิ่นมันแรงแบบ จัดจ้านกุ้งนี่นะครับบอกได้เลยครับว่าเอามาจากในฟาร์มซึ่งเป็นฟาร์มธรรมชาติของที่นี่เขาไม่ได้เลี้ยงแบบว่าเป็นแบบฟาร์มปิดอะไรนะครับไม่ใช่บ่อกุ้งเดี๋ยวผมขอตัวทานก่อนมันเยอะจริงๆ เรากำลังจะไปเก็บลาบปูครับ เนี่ยเวลาเราจะไปเก็บปูนะครับเขาจะเอามีกระมังใหญ่ๆอย่างนี้นะครับพร้อมกับใบกงกลางเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้ใช้ปูเนี่ยมัน ซุกหลบซ่อนกันเพราะว่าไม่งั้นปูเนี่ย มันจะกัดกันเองกล้ามหลุดเสียของ นี่ฮะนี่คือรอบนะครับลอยอยู่ มีไหมมีไหม นี่ดูครับคุณผู้ชม ไซส์นี้เกือบโลนะครับดูกล้ามเป็นหลักนะครับโอ้มีตัวเล็กติดมาด้วยนะครับปูทั้งสองตัวนะครับถึงแม้ว่าตัวนี้จะได้ขนาด ตัวนี้จะติดมาด้วย ตัวนี้แน่นอนฮะต้องปล่อยเนื่องจากว่าขนาดเขา ยังไม่โตพอนะครับเราจะให้เขา ใหญ่กว่านี้อีกนะครับให้เขาโตในธรรมชาติเลยส่วนตัวนี้ครับเพิ่งลอกคราบมาถึงแม้จะตัวใหญ่ เราก็ยังให้ชีวิตเขาปล่อยเขากลับขึ้นสู่ธรรมชาติเพื่อให้เขามีเนื้อแน่นมากขึ้นนะครับตอนนี้ผมก็จะปล่อยเขาลงสู่ธรรมชาตินะครับ นี่แหละครับนี่คือการดูแลรักษาธรรมชาตินะครับที่มีอยู่ถึงแม้ว่าพื้นที่บริเวณนี้นะครับ เจ้าของเขาจะดูแลเองแต่เขาก็ไม่เคยเอาเปรียบมันนะครับปล่อยให้มันเติบโตตามธรรมชาติวันไหนอยากจะกินก็เอามาวางกับดักนะครับ อ่าคุณผู้ชมต่อไปนี้นะครับจะเป็นวิธีจับปู แบบไม่ธรรมดาสไตล์เมืองไทย ดอทคอม ครับ อ๋ออันนี้เหรอตรงนี้ลึกปะ เฮ้ยตรงนี้ลึกนะเว้ย เมตรห้าเอองั้นผมลงได้นี่ เจอแล้วครับหนึ่งรอบเดี๋ยวเราลงไปดูครับว่ารอบนี้จะมีปูไหม <laughs> อ่าลุ้นกันลุ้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 น อ้าว อุตส่าห์โดด
ก็ลาออกมาพบโลกใบใหม่
ทำบ่อยๆ
โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้
นี่ครับคือผลงาน ของวันนี้ครับที่เราไปเก็บรอบปูมาครับแล้วก็วันนี้ก็มีการผูกปูเรียบร้อย โดยใช้ วัสดุธรรมชาติครับก็คือต้นกกต้นคาที่ขึ้นอยู่ตามธรรมชาตินี่เองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ในการ อนุรักษ์ธรรมชาตินะครับไม่ได้ใช้วัสดุที่เกิดจากการสร้างขึ้นโดยฝีมือมนุษย์นี่ขึ้นโดยตามธรรมชาติเช่นกันปูก็เกิดตามธรรมชาติของที่นี่นะครับ แล้วก็เนี่ยคือ อาหารที่จะใช้เลี้ยงแขกของอโลฮาโฮมสเตย์ในวันนี้นะครับ จริงๆมีเยอะกว่านี้ครับ กว่าครึ่งปล่อยลงไปเพราะว่าความสมบูรณ์ของเขา ไม่ถึงคุณภาพที่เราจะเอามาให้ แขกกินนะครับ บ้างก็ยังอ่อนอยู่บ้างก็เพิ่งลอกคราบเราปล่อยกลับไปเพื่อให้เขาโตเต็มกว่านี้เราค่อยเก็บเก็บกลับมาใหม่ ไม่ง่ายนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการ ผูกปูหรือมัดปูด้วยเช่นกันนะครับ มืออาชีพที่เขาเก็บกันมาเป็นเนิ่นนาน ก็พลาดเหมือนกันนะครับถึงขั้นบาดเจ็บเช่นกันก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทาง เจ้าของครับทางโฮมสเตย์เขาจะดำเนินการให้แต่ถ้าใครอยากสนุกอย่างผมนะครับบอกพี่เขาได้แต่เขาจัดให้ฮะคุณผู้ชมครับวิธีดูปูนะครับว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวไหนเป็นตัวเมียดูที่ตรงกระปิ้งมันครับตรงเนี้ย ถ้าแหลมๆเล็กๆเรียวๆอย่างเงี้ยนะครับนี่คือตัวผู้แต่ถ้าเป็นป้านๆใหญ่ๆอย่างนี้ครับนี่คือตัวเมียเนื่องจากเขาเอาไว้เก็บไข่นั่นเองครับเป็นวิธีดูง่ายๆนะครับตัวผู้แหลม ตัวเมียป้านนะครับส่วนที่ใครชอบกินปูไข่นะปูเนื้อนะครับแล้วเป็นปูไข่ด้วย หน้าฝนครับเยอะ นี่ก็เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะครับยังไงก็ลอง โทรมาสอบถามก่อนครับว่าตอนนี้ ได้ปูแบบไหนเยอะแยะนะครับก็ลองดูครับ เนี่ยครับอโลฮาโฮมสเตย์ครับจังหวัดจันทบุรี